สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับ พี่น้องไทยและพี่น้องลาวครับ ครับ วันนี้มาเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับ วันที่ 17 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 ครับ วันนี้ก็จะมีข่าวการสู้รบในพื้นที่รัฐชินนะครับ มาฝากพี่น้อง FC ทุกท่านได้รับฟังไปด้วยกันครับ จากเหตุการณ์สู้รบที่เกิดขึ้นหลายวันติดต่อกันนะครับ ในพื้นที่รัฐชินครับ กองทัพพม่าบาดเจ็บล้มตายไปบ้างนะครับ แล้วก็ทางกองกำลังพิทักษ์ประชาชน ได้ยึดรถของกองทัพกบฏมินอ่องหล่ายไปหกคันนะครับ จากนั้นเป็นต้นมานะครับ ทางกองทัพกบฏมินอ่องหล่ายก็เลยประกาศใช้กฎอัยการศึกในพื้นที่รัฐชินแห่งนี้นะครับพี่น้อง ทำให้กองทัพกบฏมินอ่องหล่ายถล่มพื้นที่รัฐชินอย่างหนักครับพี่น้อง หลังจากที่ประกาศใช้กฎอัยการศึกนะครับ กองทัพกบฏมินอ่องหล่ายเข้าพื้นที่ไม่ได้นะครับ เนื่องจากถูกกองกำลังพิทักษ์ประชาชน หรือว่ากองกำลังปกป้องประชาชนนะครับ ซุ่มโจมตีขบวนรถนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ วันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 ครับ ทางกบฏมินอ่องหล่ายครับ ใช้เครื่องบินรบและเฮลิคอปเตอร์ครับ เข้าไปทิ้งระเบิดหลายรอบในพื้นที่รัฐชินนะครับ ทำให้บ้านเรือนพี่น้องประชาชนที่อยู่ในรัฐชินได้รับความเสียหายนะครับ ทำให้พี่น้องประชาชนหลายร้อยคนนะครับ ในพื้นที่ต้องหนีสงคราม หนีออกนอกพื้นที่นะครับ ถึงมาวันนี้นะครับ วันที่ 17 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 ครับ ทางกลุ่มพี่น้องหรือว่ากลุ่มพิทักษ์ประชาชน หรือว่ากลุ่มกองกำลังปกป้องประชาชนนะครับ ก็ยอมถอยครับพี่น้อง เนื่องจากไม่อยากเห็นบ้านเรือนของพวกเขานะครับ ถูกกองทัพกบฏมินอ่องหล่ายเข้ามาทิ้งระเบิดให้รับความเสียหายมากกว่านี้นะครับ ทางกองกำลังพิทักษ์ประชาชน หรือว่ากองกำลังปกป้องประชาชนนะครับ ก็เลยถอยออกจากเมืองนี้ไปแล้วนะครับ ไปอยู่อีกเมืองหนึ่งนะครับ ทางนี้นะครับ หลังจากการสู้รบกันที่เกิดขึ้นหลายวันติดต่อกันครับ กองกำลังพิทักษ์ประชาชนเข้ามายึดในพื้นที่ของเมืองมินดัตนะครับ ในรัฐชิน ทางภาคตะวันตกของประเทศแล้ว หลังจากกองกำลังของกบฏมินอ่องหล่ายโจมตีอย่างหนัก ใช้เฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินรบนะครับ การสู้รบในเมืองมินตัตอยู่ห่างจากพรมแดนอินเดียประมาณ 100 กิโลเมตร มีความรุนแรงสุดหนึ่งนับตั้งแต่สถานการณ์ในพม่านะครับ ได้เกิดความวุ่นวายหลังรัฐประหาร หลังกบฏมินอ่องหล่ายเข้ามายึดอำนาจนะครับ นักรบกองกำลังป้องกันดินแดน หรือว่ากองกำลังพิทักษ์ประชาชนนะครับ ได้ก่อตั้งขึ้นไม่นานครับ เพื่อต่อต้านคณะรัฐประหารของกบฏมินอ่องหล่ายครับ วันนี้นะครับ กองกำลังพิทักษ์ประชาชนก็ได้ถอยออกเมืองมินตัตไปแล้วนะครับ เนื่องจากไม่อยากเห็นพี่น้องประชาชนต้องหนีการสู้รบและหนีภัยสงครามนะครับ มีทั้งผู้หญิงนะครับ คนชราและเด็กนะครับ วันนี้ก็ต้องหนีการสู้รบหนีภัยสงครามกันนะครับ ในเมืองมินตัตนะครับ จากการสู้รบที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ทำให้กองทัพกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ ก็ได้บาดเจ็บล้มตายกันไปบ้างนะครับ ก็วันนี้นะครับ ทางกลุ่มนี้ก็ได้ถอยออกจากเมืองมินตัตไปแล้วนะครับ เนื่องจากกองทัพกบฏมินอ่องหล่ายมาทิ้งระเบิดนะครับ เป็นรอบเป็นรอบนะครับ ก็ทำให้กองทัพพิทักษ์ประชาชนต้องหนีออกจากเมืองนี้ไป หรือว่าถอยออกจากพื้นที่ไปแล้วนั่นเองครับ จากการเปิดเผยจากแหล่งข่าวในพื้นที่นะครับ การเข้ามาทิ้งระเบิดในพื้นที่รัฐชินหรือว่าเมืองมินตัตนะครับ ทำให้กองกำลังพิทักษ์ประชาชนนะครับ ได้เสียชีวิตไปห้าคนนะครับ ก็น่าเศร้าใจนะครับ สำหรับกองกำลังพิทักษ์ประชาชนของพี่น้องชาวรัฐชินครับ ทางนี้นะครับ เนื่องจากกองทัพ တပ်မတော် ของกองทัพกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ ก็เลยใช้เครื่องบินรบและเฮลิคอปเตอร์นะครับ เข้ามาทิ้งระเบิดอย่างต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่กองทัพพิทักษ์ประชาชนนะครับ เข้ามายึดในเมืองมินตัตนะครับ เมื่อหลายวันที่ผ่านมานะครับ วันนี้นะครับ กองกำลังพิทักษ์ประชาชนก็ได้ถอนกำลังออกจากเมืองนี้ไปแล้วนะครับ เรามาดูท่าทีของกลุ่มรัฐบาลเก่าหรือว่ารัฐบาลเงากันบ้างนะครับ ทางรัฐบาลเงาหรือว่ารัฐบาลเก่าของนางซูจี หรือว่า NUG นะครับ ก็เรียกร้องสมาคมโลกนะครับ ดำเนินการในกองทัพเลยทันทีนะครับ เพื่อยุติความรุนแรงทั้งหมดของกองทัพรัฐมดอนะครับ และคุ้มครองพี่น้องชาวเมืองมินตัตที่ไม่สามารถปกป้องตัวเองได้นะครับ สถานทูตสหรัฐในประเทศพม่าแถลงว่านะครับ ในกรณีกองทัพกบฏมินอ่องหล่ายใช้อาวุธสงครามกับพลเรือนทั้งชาวบ้านเมืองมินดัตในสัปดาห์นี้นะครับ ยิ่งแสดงให้เห็นว่ากองทัพต้องการผูกขาดอำนาจมากเพียงใด และขอเรียกร้องให้ยุติใช้ความรุนแรงกับพลเรือนของตัวเองนะครับ ขณะที่สถานทูตอังกฤษในประเทศพม่าแถลงว่าขนส่งหลักฐานความโหดร้ายให้คณะสอบสวนของสหประชาชาติตรวจสอบ ให้ผู้บงการถูกลงโทษ สมาคมความช่วยเหลือนักโทษการเมืองอ้างว่า มีคนถูกสังหารไปแล้วอย่างน้อยนะครับ ประมาณ 800 คนครับ และมีผู้ที่ถูกจับกุมไปอีกประมาณ 3,000 กว่าคนนะครับ และมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอีกประมาณจำนวนมากนะครับ พี่น้อง กองทัพพิทักษ์ประชาชนหรือว่ากองทัพพิทักษ์ดินแดนเกิดขึ้นนะครับ เนื่องจากพี่น้องชาวรัฐชินนะครับ ไม่มีกองกำลังของตัวเองนะครับ ไม่เหมือนอย่างกลุ่มอื่นๆ นะครับ กลุ่มพี่น้องชาวไทยใหญ่ของเรารัฐฉาน และกลุ่มพี่น้องชาวกะฉิ่น หรือว่าชาวกะเหรี่ยงนะครับ เมืองนี้ก็ยังไม่มีกองกำลังเป็นของตัวเองนะครับ ก็เลยพี่น้องชาวรัฐชินนะครับ ก็เลยประชุมหารือร่วมกัน แล้วก็ก่อตั้งกองกำลังพิทักษ์ประชาชนขึ้นมานะครับ หลังจากกองกำลังพิทักษ์ประชาชนก่อตั้งขึ้นมาได้ประมาณ 1 สัปดาห์ถึง 2 สัปดาห์นะครับ ก็เลยสร้างผลงานหลายอย่างครับ เช่น ไปถล่มสถานีตำรวจพม่า และไปถล่มธนาคารนะครับ ที่เป็นสำนักงานของกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ ก็เลยไปถล่มและไปยึดเอาไว้นะครับ ต่อมาทางกบฏมินอ่องหล่ายก็เลยไม่พอใจครับ ที่กองกำลังพิทักษ์ประชาชนนะครับ เก็บแต้มอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็เลยใช้เครื่องบินรบและเฮลิคอปเตอร์ เข้ามาทิ้งระเบิดในเมืองมินตัตอย่างต่อเนื่องนะครับ ในที่สุดแล้ว กองทัพพิทักษ์ประชาชนก็ต้องหนี ต้องถอยออกจากเมืองนี้ไปนะครับ เนื่องจากไม่อยากเห็นเมืองนี้เป็นเถ้าถ่านนะครับ ถ้ากองกำลังพิทักษ์ประชาชนไม่ยอมถอยนะครับ กองทัพกบฏมินอ่องหล่ายก็จะเข้ามาทิ้งระเบิดอย่างต่อเนื่องนะครับ ในที่สุดเมืองนี้ก็ต้องราบเป็นหน้ากลองแน่นอนครับ ถ้ากองกำลังพิทักษ์ประชาชนไม่ยอมถอยนะครับ วันนี้ก็ กองกำลังพิทักษ์ประชาชนไม่อยู่แล้วนะครับ ในเมืองมินดัตนะครับ ก็ถอนกำลังออกจากเมืองนี้ไปแล้วนะครับ ครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวเมืองมินดัตนะครับ แล้วก็พี่น้องกองกำลังพิทักษ์ประชาชน พี่น้องรัฐชินนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะครับ แล้วก็สู้ต่อไปด้วยกันครับ ครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ สำหรับพี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ และที่เข้ามาให้กำลังใจผมตลอดมานะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ